วันนี้พามาดูรถเข้าใหม่คันหนึ่งเพิ่งล้างเพิ่งทำความสะอาดเสร็จ เป็นรถปูน รถมิกเซอร์ลูกโม่ผสมปูน ขนาด 3 คิว เป็นยี่ห้อฮีโน่หัว 500 นะครับผม เครื่อง 175 แรงม้า ปี 60 รถฮีโน่ปี 60 เครื่อง FC ตัว FC เครื่อง 175 นะ รถปูน ตอนนี้ระหว่างรอเข้าอู่เก็บงานมาขายก่อนเลย ใครสนใจราคาถูกมาดูกัน อันนี้สภาพดิบล้างเสร็จทำความสะอาด ลูกโม่ของ NSK แชสซีล้างมาไม่ผุเลยนะ รถปูนส่วนใหญ่กลัวกันคือกลัวรถแชสซีผุมันเริ่มแดงๆแต่ไม่ผุยังไม่กินเนื้อนะ อันนี้เราลอกสีทำความสะอาดรอเก็บงานนะครับนี่ดูเป็นริ้วรอยสีเฉยๆนะเนี่ยสีรองพื้นเขียวๆเราขัดออกหมด รอเก็บงานในลูกโม่กระเทาะปูนออกหมดแล้ว ไม่มีเลย หายมาก ใบกวนยังใช้ได้ใช้งานได้นะครับ นี่รอเก็บงานทำความสะอาดเฉยๆดูภาพรวม ระหว่างรอเก็บงานนะ ใครสนใจราคาถูก ผมคันนี้ผมเสนอให้ FC 9J ปี 60 เครื่อง 175 ม้า ราคาดิบตอนนี้นะ 899 899,000 บาท ถ้าเก็บงานแล้วตลาดมีขาย1.2 ล้านถึง1.3 ล้านนะ บอกไว้ก่อน ใครสนใจทักมาเลย ขอบคุณครับ